นี่พี่น้องสภาพรถเนาะ
เป็นจังได
ยางแตกสองเส้นเลย
เขามาสดบ่มาเอาอันทางมา รถเขามา
เขาส้นเลย เห็นบ่ เขามาส้นถ่ายนี่พี่น้องเห็นบ่บอลเขาส้นเนี่ยมันจะเป็น
เขาส้นท้ายเนาะ
เขาส้นนี่ดิ
อันนี้
เอาแซงไปชีวิต
เขาแซงเขาว่ามันสิวิต
คือน้องน้อยเว้าฮะน้องน้อยแซงไปชีวิตแหละแซงเขานะ แต่เขาไต่ตาเหลียวแล้วเขาเหลียวเลยเหลียวแล้วเขามาชนเอาตัวนี้ ถ่ายมันก็สะบัดไปมันก็พลิกนะปีน สวัสดีสบายดีพี่น้องวงบายเบิร์ดสู่ทุกคนเนาะพี่น้องยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะอาดหัวนมเด้อ พี่น้องกามื้อนี้เนาะได้ออกมาแต่เช้าๆพี่น้องออกมาทาง สระสมบูรณ์เนาะออกมาทางสะพายพี่น้องก็คือเฮาสิออกมา เบิ่งรถแล้วก็ออกมา ให้ ตำรวจให้เจ้าหน้าที่เพิ่น ยังมาเก็บข้อมูลเนาะแล้วก็ประกอบส่วนเอาไปประกอบส่วนเขาใน คดีว่าซั่นซะ ก็ตามที่อยู่ในคลิปอันนั้น ไอดอนเนาะผู้ใดที่ยังบ่ทันนั่นก็ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคลิป เกิดอุบัติเหตุของ น้องน้อยกับคู่กรณีผู้หนึ่งก็เป็นคนจีนเนาะ คนจีนพี่น้องเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้พุ่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อถัดมาพี่น้องย้อนว่าเมื่อคืนนี้นะมันเก็บข้อมูลบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเกิดขึ้นตอนกลางคืนเนาะมันเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเบิ่งแล้ว เพิ่นก็ยังเฮ็ดให้บ่ได้เนาะมื้อนี้เพิ่นนัดมาอีกเทื่อนึง เพิ่นนัดมาอีกเทื่อนึงเนาะ มาตอนเช้ามื้อนี้วัน
ประหัต
พฤหัสพี่น้อง มาตอนเช้าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นจังไดจังไดแน่เนาะพี่น้องส่วน รายละเอียดหลักๆแน่ ก็สิอยู่ในช่อง ไอดอนเนาะ ไอดอนเราถ่ายตั้งแต่เมื่อคืนนี้พุ่นละพี่น้องก็พาเข้าไปเบิ่งรับชมเนาะตอนนี้ก็พา ไอดอนน้องน้อยแล้วก็น้องอันเนาะมา จุดเกิดเหตุพี่น้องมาเบิ่งรถเนาะรถที่เอาไปบ่ทันได้เนาะรถก็ยังเจ้าหน้าที่เพิ่นยังกักไว้แล้วก็ รถยางแตกแล้วก็น่าจะ บ่ทันได้สตาร์ทสแตนยังเบิ่งดอก น่าจะขับไปบ่ได้พี่น้องถ้าว่าเอาไปก็น่าจะใส่รถลากรถยกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าจังไดเนาะสิเฮ็ดจังไดมื้อนี้แหละพี่น้องน่าจะจบในมื้อนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่า สุดท้ายแล้ว สิจบลงจังไดพี่น้องคู่กรณีเฮาเนาะกับเฮาเนาะสิคุยกันจังไดสิเฮ็ดกันจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะ <coughs> อยู่สะพายตัวนี้บ่
แม่
บ่อนใดน้องหน่อย
อยู่บ้านซ้อนนะ
มันซ่อนโอ้
ซ้อนผา
มันซ่อนผ้าผู้ ยังไกลเตอะยังใกล้ยังใกล้ว่าซั่น
ยังไกลเติบ
ยังอยู่พูด โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ กำลังตื่นพี่น้องกำลัง
บายดีเด้อ
ไป
ตื่น
พี่น้อง
เย้พี่น้อง
เออ
แล้วก็ตื่นเนาะ
<laughs> ไปกินพากันไปกินเมื่อคืนนี่
อุบัติเหตุ
แม่น
กินวันปีใหม่แหละวันสุดท้ายเนาะ
มือสุดท้ายสลองสงกรานต์มือสุดท้าย
สงกรานต์ สบาย ส่วนกันเฮากินเซย ซิวๆนะไอ้ดอนเฮาสบาย ส่วนน้องน้อยก็นอนบ่หลับให้นอนก็นอนบ่หลับ น้องน้อยคนคิดไล่อยู่แล้วเนาะ <coughs> น้องน้อยกับน้องอันเป็นคนขับรถมาเป็นคนเข้ามาว่าสิเข้ามาหาพวกอ้ายแล้วเนาะ ว่าสิเข้ามากิน
สิเข้ามา ไอ้เพิ่งชวนเข้ามาเด่น
ว่าสิเข้ามา
มื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
กินนั่นนี่
สงกรานต์มื้อสุดท้าย
ว่าสิเข้ามากินอยู่ปากเซ่พอดีเกิดอุบัติเหตุซ้ำพี่น้อง อย่าว่ากัน
ที่แรกก็ว่าสิเอารถจักรคันนี้เข้ามาแต่ว่ามัน
มันค่ำกลางคืน
ค่ำแล้วก็มันหนาวแน่
อยากแห้งเสียง
มันแห้งเสียง คัน
ก็เลยว่า
ดีแหละถ้าเป็นรถจักรเมื่อคืนนี่นะ
ดีนะ เออ
น่าจะเจ็บพี่น้องเนาะน่าจะเจ็บ ดีแต่ว่าเป็นรถใหญ่ ที่ว่าคนบ่ได้เจ็บจักดีเลยเนาะ
บ่ได้เจ็บนะ
คนบ่ได้เจ็บหยังเลยพี่น้องส่วนรถนะคว่ำพี่น้องรถปีนบ่แม่นคว่ำหรอกมันพลิกไปมันตั้ง แต่ว่าสุกลงนั่นแหละพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าสภาพเป็นจังไดเนาะ
ผาดทอดพี่น้อง
ส่วนเสียหายก็เฮาอะไรน่าจะเป็น ฝ่ายเสียหายหลายกว่าเนาะเพราะว่ารถเฮามัน
อืม
เสียหายหลายอย่างพี่น้อง
แม่น
แต่ว่า
รถเขาเจ้ามีแต่อันนั้นโกบมันออก
มันอันนั้นมันบุ่มจังน้อยทางหน้าบ่
มันบ่ได้เสียหายหยัง แม่นมัน
เพราะว่าเขาส้นท้ายแล้วก็รถปีนพี่น้อง ส้นท้ายคน ส้นท้ายกระบะเฮา แล้วก็รถเฮามันปีนพอดีพี่น้องอยู่บ้านซ่อนไปแล้วยังใกล้เติบเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย นี่แหละใกล้สิฮอดแล้ว ข้างหน้า
โอ้รถยังอยู่ป่าอยู่เลย อันนี้ มีคนอยู่
อีแม่มาจาก
นี่ก็พอแล้วมา
แม่น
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 โอ้ใครแต่ว่าบ่ได้ลงวางพุ่นเนาะ แม่ก็พอแล้วมาเอา มา
โอ้มันขากงใหม่แล้วมันจะบ่ง่ายไปเลย กกใหม่หน่อยๆให้หน่อยๆ นี่นะ
หนายุ่ง
จอดใช่ไหม
จอดนี่
เขาอย่างนี้เลย
เขาไปจอดนี่
เออนี่ฮะ
ตั้งแปลงรถอยู่นี่เนาะ
โอเคไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้หอดจุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยเลย เออห่านเปลี่ยนย่างห่านอันนั้นยังก็อยู่นี่ <coughs> มีแต่รถดึงขึ้น มันสตาร์ทได้บ่ลงพูน สตาร์ทบ่ได้ รถเนาะรถ สวัสดีแม่ แม่เรามาเบิ่งแต่เช้า
มาแต่เช้า
โอ้ใครอยู่ลงนี่ยันแต่ถ้าลงพุ่นหั่น ยันอันนั้นอยู่ นี่พี่น้องสภาพรถเนาะ
เป็นจังได
ยางแตกสองเส้นเลย
เขามาชนบ่มาเขา
เขาส้นเลย เห็นบ่ เขามาส้นถ่ายพี่น้องเห็นบ่มองเขาส้นเนี่ยมันจะเป็น
เขาส้นถ่ายเนาะ
เขาส้นนี่ดิ
นี่
เอาแซงไปชีวิต
เขาแซง
คือน้องน้อยเว้าฮะน้องน้อยแซงไปชีวิตแหละแซงเขานะ แต่เขาไต่ตาเหลียวแล้วเขาเหลียวเลยเหลียวแล้วเขามาชนเอาตัวนี้ ถ่ายมันก็สะบัดไปมันก็พลิกนะปีน
ตามนี่
โอ้หมุด
ตามนี่
หมุดตอดซะ
ควบคุมบ่อยู่บัด
ยางแตกสองเส้น
เป็นยางแตกไข่แล้วเขาสู้บ่เจ็บบ่ได้ ฮะ เป็นจังไดใส่เข็มขัดบ่ดูบ่จัง
คนบ่เป็นหยังใครแต่ว่าคนบ่เป็นหยัง
มันบ่ได้แห้งนะ
รถไปบ่แห้งน่าจะบ่แห้ง
ที่ว่าได้ว่า
น้องน้อยเป็นคนขับเนาะ เราน่าจะบ่เห็นแม่เอ้ยผู้น่ะฮะ คู่กรณีนะ เราไต่ตาเหลียวแล้วเราบ่ได้เบิ่งว่ารถมาหรือบ่มานะเราไต่ตาเหลียวเราฮอดแล้วเราเหลียวเลย
บ่ได้สะเลาะ
เราบ่จะดอเราบ่อิหยัง
ລາວຫັກກໍໄປຊົນເອົາທ້າຍນະ ຕາມທີ່ເບິ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາໃຫ້ການນັ້ນວ່າ ນ້ອງນ້ອຍແຊງຂຶ້ນໄປແລ້ວໄປຫາເອົາເຂົາ.
ເຂົາວ່າຈັ່ງຊັ້ນ.
ແມ່ນ ຫາເອົາຈັ່ງໃດ ຫາມັນບໍ່ປີ້ນດອກ ຄັນຫາ ຄັນເຮົາເກາະຫັ້ນນະ ເຫັນນະ ຄັນເກາະມັນບໍ່ບຸ້ມປານໃດ ອັນນີ້ມັນບຸ້ມເຂົ້າໃນ ສະແດງວ່າເຂົາຊົນ ເຂົາຫັກແລ້ວມັນຊົນນະ ຊົນແລ້ວລົດໂຕນີ້ມັນກໍເສຍຫຼັກ ມັນກໍພິກໄປເນາະ. ອັນນີ້ມັນປີ້ນລົງແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໄອດອນກັບພວກນ້ອງຊຸກຂຶ້ນເນາະ. ມັນງ່າຍ ມັນງ່າຍເຖາະ ມັນງ່າຍອັນນັ້ນຂຶ້ນ.
ຕຳຫຼວດ
ຕຳຫຼວດໄປ ມັນເຂົ້າແລ້ວ ມັນສະຕາດບໍ່ໄດ້ ມັນລັອກ. ພວງມາໄລມັນລັອກ
ມັນລັອກ.
ບໍ່ມີຄົນເຈັບ ອັນນັ້ນນີ້ວ່າ ດີແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຄົນເຈັບ ມີສາມ ປະມານສາມຊ່ວຍ.
ດວງຊ່ວຍກະຢ່າ ເມື່ອນີ້ກະເຮັດອັນນັ້ນໃໝ່ ເຮັດດວງເສຍເຄາະໃໝ່ກະແລ້ວ ເສຍເຄາະ ເອົ້າ ຖືວ່າດວງດີແລ້ວແຫຼະ.
ໄດ້ເພື່ອຊິແຕ່ງ ຈັກຊິວ່າເບິດເປັນເທົ່າໃດ.
ໄປປ່ຽນຢາງໃໝ່ ແລ້ວກໍໄປເຄາະໄປດຶງ.
ລະອອຍ ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ມີບັນຫານະແມ່.
ຮະ?
ບໍ່ມີບັນຫາ ບໍ່ມີບັນຫາ ໂອເຄຢູ່. ສະພາບເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າບໍ່ ກະບໍ່ຮ້າຍແຮງປານໃດຫັ້ນນະ ຕາມທີ່ວ່າ ຄັນວ່າລົດປີ້ນແລ້ວເນາະ ມັນກະໜ້າຈະກວ່ານີ້ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າສ່ຳນີ້ກະຍັງວ່າຖືວ່າໂອເຄຢູ່.
ໂອ້ ກົກໄມ້ຕົວນີ້ຈົນໂຍດເນາະ.
ຄັນວ່າຄາກົກໄມ້ຕົວນີ້
ກໍຍັງໜ້າຈະພິກໄປຫຼາຍພິກເນາະ.
ເອີ ມັນຊິຫຼາຍພິກໄປເລີຍ.
ເອີ ອັນນີ້ຄາຕົ້ນຕົວນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈົນວ່າກົ້ນລົ້ມເລີຍ. ມາແຕ່ພຸ້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ລາວຊິລ້ຽວໄປໃສ?
ຊິລ້ຽວເຂົ້າບ້ານພັກ.
ໂອ້ ເອີ ເສຍຫຼັກມາແຕ່ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຮອຍມັນມາແຕ່ພຸ້ນ ມານີ້ ມານີ້. ແກນກາງມັນ ແກນກາງມັນເກາະເງົາແກ່.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ກໍໜ້າຈະໄດ້ລະສ່ຳນີ້ ໃຫ້ເຂົາມາອັນປ້ຳຂຶ້ນ ປ້ຳຂຶ້ນແລ້ວກໍມາ ເວົ້າເຂົາແລ້ວບໍ່ແລະ? ເວົ້າກັບເຂົາແລ້ວບໍ່? ກັບລົດ ກັບອູ່ ກັບບ່ອນສ້ອມ. ໃສລະໄອ້ດອນ? ໄອ້ດອນ ໄປ ໄປອັນນີ້ຮ້ານ ຖາມຮ້ານເຂົາ
ກົບອີ່ຫຍັງວະ?
ໄປຖາມຮ້ານເຂົາມາປ່ຽນເລີຍ.
ຮ້ານຈະມີຫຍັງ? ຮ້ານນັ້ນນີ້ໃຫ້ເຂົາບໍ່ອັນນັ້ນມັນ
ນີ້ເດ້ ນີ້ຮ້ານຢາງລົດໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່?
ເຮີ້ຍ ຕົວກ້ອນໄດ້ ອໍ ລົດນະ ຕຳມັນກໍໄດ້
ຕອນນີ້ກໍຖອຍລົງມາຈັກໜ່ອຍເນາະ ເພື່ອຊິໃຫ້ເຂົາມາປ່ຽນຢາງເນາະ ຍົກຂຶ້ນແລ້ວກໍປ່ຽນຢາງພີ່ນ້ອງ ຍົກອັນກິກຂຶ້ນໄປເນາະ ແລ້ວກໍເພື່ອຊິປ່ຽນຢາງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ອອກມາຈາກອັນນັ້ນເນາະ ກໍຖືວ່າຄຸຍກັນທີ່ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍຕົກລົງກໍຄືຍອມເສຍ ເຈລະຈາກັນເສຍ ເສຍໃຜເສຍມັນເນາະ ກໍຄືສ້ອມລົດໃຜສ້ອມລົດມັນ ເພາະວ່າທາງຄອບຄົວນ້ອງນ້ອຍ ທາງນ້ອງນ້ອຍເນາະ ກໍບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍ ຢາກແບບເວົ້າກັນງ່າຍໆເນາະ ຈົບກັນແບບງ່າຍໆ ບໍ່ຢາກຍືດຍາວນະ. ແຕ່ວ່າທາງນ້ອງນ້ອຍກໍອາດຈະໄດ້ເສຍຫຼາຍຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລົດກໍເສຍຫາຍຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ທີ່ລວມໆແລ້ວກໍເກືອບແສນພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າໄປສ້ອມອີ່ຫຼີກໍລວມໆແລ້ວກໍແສນກວ່າບາດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແສນກວ່າແນ່ນອນເນາະ ເພາະວ່າລາຄາ
ແມ່ນ.
ລາຄາຊ່າງ ແລ້ວກະຍັງເກີດວ່າຊ່ວງລ່າງເຂົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄລ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະມີຫຍັງເສຍຫາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າມີເສຍຫາຍຍັງໜັກເດ້ ພວກເຄື່ອງມັນຂ້າງໃນນະ ແຮ່ງຊິໜັກກວ່າເຄື່ອງທາງນອກ ພວກເສື້ອຜ້າອີກ. ອັນນີ້ຕີຄ່າວໆໄວ້ປະມານ 6-7 ໝື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າໄລ່ແຄ່ເສື້ອຜ້າລົດ ໄລ່ແຄ່ພາຍນອກຊື່ໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຕີໄລ່ຄ່າວໆໄວ້ ກໍຄືໄດ້ຕົກລົງກັນວ່າ ທາງນັ້ນນະເປັນຄູ່ກໍລະນີນະເປັນຄົນຈີນ ເປັນຄົນຈີນເນາະ ເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ ຜູ້ເພິ່ນຄົນຂັບນະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍເອົາໝູ່ເພື່ອນເພິ່ນຜູ້ທີ່ສາມາດເວົ້າລາວໄດ້ ແລ້ວກໍເວົ້າຈີນໄດ້ເນາະ ມາເປັນລ່າມ ມາເປັນຜູ້ແປໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາຄຸຍກັນໃນມື້ນີ້ ກໍຖືວ່າຕົກລົງກັນຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຍອມເສຍໃຜເສຍມັນ ທັງຄອບຄົວ ທັງແມ່ພໍ່ ທັງຝ່າຍທັງເຮົາກໍບໍ່ຢາກຍືດບໍ່ຢາກຍາວເນາະ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວໆໄປ ຖືວ່າເປັນເຄາະເຂັນ ເປັນ ອັນນີ້ໄປ ໃນ
ຜາດ ເຄາະ
ຜາດເຄາະໄປໃນວັນສົງການເນາະ ຖືວ່າໃຫ້ມັນແລ້ວໆໄປຊັ້ນຊະ ຍອມແຍກຍ້າຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາຊິເຂົ້າໄປເຊັນເສຍຄ່າປັບໃໝຫຍັງນີ້ແຫຼະ ກົດຂອງກົດໝາຍຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ໃນເມືອງເນາະ ຢູ່ໃນແຂວງ ຢູ່ຈຳປາສັກເຮົາ.
ເຂົາເຊັນໃບລົບລ້າງຄະດີ.
ລົບລ້າງຄະດີ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ຕົກລົງກັນໄດ້ເດ້ ເຮົາຕົກລົງກັນໄດ້ເດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປຍອມເສຍແລ້ວກໍລົບລ້າງ ຖືວ່າບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນເນາະ ກໍຊິປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ກໍຊິເບິດຫຼາຍຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍ
ແສນກວ່າແນ່ນອນເນາະ ແສນກວ່າແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ປະມານແສນກວ່າບາດ ຄ່າສ້ອມພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າໜັກຢູ່ ແຕ່ວ່າຝ່າຍເຂົານະບໍ່ໄດ້ເສຍຫາຍຫຼາຍເນາະ ແຄ່ມັນຍຸບທາງໜ້າຈັກໜ້ອຍ ເພາະວ່າເຂົາຊົນທ້າຍລົດເຮົາເດ້. ກໍຄືຫຼາຍໆຄົນເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະໃນຄລິບເນາະ ແລ້ວກໍມີ FC
ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງຍາມມື້ຄືນກໍອາດຈະບໍ່ເຫັນຊັດກັບເຫດການ ແຕ່ກະມັນກໍເກີດຈາກຄວາມປະໝາດຂອງເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະໃນວັນສົງການເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າ
ອັນທີ່ແນ່ໆ ກົດໝາຍກໍຄືໃຜວ່າແຕ່ວ່າຊິຖືກຫຼືຜິດບ່ອນໃດກໍຢ່າ ໃຜຊົນໃຜກ່ອນ ໃຜຊົນກັນກ່ອນ ໃຜຕີງມາຊົນກັນກ່ອນແມ່ນຜິດ ຜູ້ນັ້ນຜິດຕາມກົດໝາຍ ຖ້າວ່າເຮົາຢາກສໍ້ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາກະຮຽນກົດໝາຍມາຢູ່ເລັກໆນ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມີພື້ນຖານ ແລ້ວກະຫຼາຍໆຄົນກະໃຫ້ຄວາມທີ່ປຶກສາເນາະ ເລື່ອງກົດໝາຍກໍພໍຮູ້ແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າໃຜຕີງມາຊົນກັນກ່ອນ ໃຜແບບວ່າຂະຫຍັບມາຊົນກັນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາແຊງທາງ ເຮົາແລ່ນທາງຕົງ ເຮົາແຊງກັນໄປ ເຮົາແຊງກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໄປບຽດແຊງເອົາຖູໆ ບໍ່ແມ່ນເດ້ ເຮົາແຊງເຮົາກໍຕີໂຄ້ງອອກໄກເຕີບເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົານະຫັກລ້ຽວພີ່ນ້ອງ ເຂົາຢູ່ເລນຂວາ ແຕ່ວ່າເຂົາຊິລ້ຽວເຂົ້າບ້ານພັກນະ ລ້ຽວເຂົ້າ ລ້ຽວຊ້າຍເນາະ.
ມັນມີສອງຄັນເດ້ ແລ້ວມັນ ຄັນເຮົາຊິແຊງຄັນໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາຊິເຂົ້າກາງມັນກໍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນມາຕິດໆກັນ.
ເຮົາຕີໄຟລ້ຽວແລ້ວເຮົາກໍແຊງຂຶ້ນໄປ ສອງຄັນຕິດກັນນະ.
ແຕ່ທີແລກຕອນບ່າວນ້ອຍແຊງຫັ້ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ທັນໄດ້ຕີໄຟລ້ຽວຫັ້ນນະ ຄືເລີ່ມຊິແຊງກໍປະມານ 10 ແມັດ 10 ປາຍແມັດເດ້ ຄືວ່າກໍນຶກວ່າເພິ່ນຊິເຫັນລົດ ໄຟຕາລົດເຮົາແຊງຫັ້ນ ຄິດວ່າເພິ່ນຊິຊະລໍໃຫ້ ບໍ່ຟ້າວລ້ຽວ ແບບ
ອັນນີ້ຕາມຄວາມຈິງເດີ
ໄປ
ຄັນເປັນອ້າຍ ອ້າຍບໍ່ຍອມແຫຼະອ້າຍເນາະ ອີ່ຫຼີ ສູ້ຢູ່ໃສກໍສູ້ແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຈັ່ງໃດເຮົາກໍຕ້ອງເສຍຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເສຍກໍຕ້ອງມາເສຍຮັບຜິດຊອບນຳກັນກໍຍັງດີເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໃຫ້ເຮົາເສຍຜູ້ດຽວ ເພາະວ່າຝ່າຍເຂົາບໍ່ໄດ້ເສຍຫຍັງເນາະ ແຄ່ມັນບຸບທາງໜ້າຈັກໜ້ອຍເອງພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຝ່າຍເຮົານີ້ເສຍໜັກພີ່ນ້ອງ ລົດຂວ້ຳນະ แต่ว่าถ้าเป็นอ้าย
ก็ไป
อ้ายบ่ยอมเนาะ ກົດໝາຍກໍຄືໃຜຊົນໃຜກ່ອນ ຜູ້ໃດເປັນຄົນຊົນ ຜູ້ນັ້ນຜິດ ຊິກໍລະນີໃດກໍຕາມ ເຈົ້າຊິລ້ຽວ ເຈົ້າຕ້ອງເບິ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າໄຕ້ຕາລ້ຽວແລ້ວຊິລ້ຽວໄດ້ເລີຍ ເຈົ້າຕ້ອງເບິ່ງ ເບິ່ງກະຈົກ ເບິ່ງແວ່ນ ແລ້ວກໍເບິ່ງລົດທາງຫຼັງນຳ ທາງໜ້ານຳເນາະ ວ່າມີໃຜໄຕ້ຕາລ້ຽວແຊງຂຶ້ນມາເນາະ ວ່າມີລົດຫຼືບໍ່ມີເນາະ ເຮົາຕ້ອງ ຖ້າວ່າໄປ ຄືເຂົາເວົ້າເນາະ ເຂົາວ່າຕີຕາລ້ຽວແລ້ວສາມາດລ້ຽວນະ ອັນນັ້ນມັນບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນກໍຕາຍຫຼາຍຄົນເນາະ ກໍຕາຍແທບທຸກມື້ ມື້ໜຶ່ງບໍ່ວະ ເພາະວ່າ
ອຸບັດຕິເຫດ
ຄົນເຂົາກໍ ຖະໜົນຫົນທາງເຂົາໃຊ້ກັນຕະຫຼອດນະ ໃຊ້ຮ່ວມກັນຫຼາຍໆ ລົດລາງເຂົາໃຊ້ຮ່ວມກັນນະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າທາງເຮົາກະຢາກຈົບຢາກງ່າຍຄືເວົ້າແຫຼະ ຄືນ້ອງນ້ອຍວ່າແຫຼະ ຢາກຈົບຢາກງ່າຍ ຢາກແລ້ວແລ້ວໄປເນາະ ຖືວ່າເປັນເຄາະເຂັນເຮົາ ພາດເຄາະໄປ.
ຄັນມັນຍືດຍາວ ມັນກໍຕ້ອງເອົາລົດເຂົ້າໄປ
ແມ່ນ
ນັ້ນນີ້ ເພື່ອທຳຄະດີກໍຫຼາຍ
ຊິເສຍເວລານຳເນາະ.
ເສຍເວລາ.
ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຍາກ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ
ຈົບໄປຊະພີ່ນ້ອງ
ຖືວ່າຈົບໄປ ຄອມເມັນແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄອມເມັນກັນແດ່ພີ່ນ້ອງວ່າເປັນຈັ່ງໃດ.
ມັນກໍອ່ານວ່າ ຫຼາຍຄົນຄິດວ່າບ່າວນ້ອຍເມົາບໍ່?
ນ້ອງນ້ອຍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ກິນເຫຼົ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນເບຍເດີພີ່ນ້ອງ.
ເປັນ ມີເປັນພະຍາດຢູ່ເນາະ ກິນຢາ ແມ່ນ ກິນຫວານກິນຢາຢູ່ ເພິ່ນບໍ່ກິນ
ແຕ່ເຫຼົ້າຫັ້ນ ເມື່ອຄືນນີ້ ອາດຈະເມົາກໍບໍ່ຈັກແຫຼະ ອັນນັ້ນຄູ່ກໍລະນີຫັ້ນນະ.
ຄູ່ກໍລະນີ
ໜ້າຈະກິນມາ.
ຂັບຄົນດຽວແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ມາຄົນດຽວເນາະ ເພິ່ນກໍມາທາງເໜືອຄືກັນ ແລ້ວກໍນ້ອງນ້ອຍກໍມາທາງເໜືອ ມາຮອດຫັ້ນ ແລ້ວເພິ່ນຊິແວ່ເຂົ້າບ້ານພັກ ບ້ານພັກ ບ້ານຝັ່ງໄທກໍຊິ
ກໍງົງ
ບ້ານພັກ ບ້ານອັນນັ້ນກໍໂຮງແຮມ ຄ້າຍໂຮງແຮມ.
ກົດໝາຍຄັນ ຄືວ່າແຫຼະ ມັນມີລົດສອງຄັນເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄັນຄູ່ກໍລະນີຢູ່ຂ້າງໜ້າ ແລ້ວກໍມີຄັນໜຶ່ງຢູ່ກາງ ແຕ່ເພິ່ນຂີ່
ເຮົາເປັນຄັນທີສອງທີ່ວ່າຕິດທ້າຍມານະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິຕີທ່າລ້ຽວແຊງຂຶ້ນໄປ
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ບໍ່ເຫັນອັນນັ້ນ ທາງມັນໂລ່ງ ມັນໜ້າຈະແຊງໄດ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນໂລ່ງ ເພາະວ່າ
ທາງມັນໂລ່ງ
ກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນລາວເປີດໄຟລ້ຽວແຕ່ກ່ອນນະ.
ທາງຕົງທາງໃຫຍ່.
ແມ່ນ.
ຄັນວ່າຊິສໍ
ມັນບໍ່ມີລົດຂ້າງໜ້າ ເຮົາກໍເລີຍ
ຈັ່ງໃດເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຜິດ ຄັນວ່າຊິສໍ ຕາມກົດໝາຍໃດ ຕາມກົດໝາຍອີ່ຫຼີ. ອ້າຍກໍເຄີຍຮຽນມາ ເຄີຍຮຽນມາຢູ່ ພໍຮູ້ຢູ່ເນາະກົດໝາຍເນາະ ບໍ່ແມ່ນ
ມັນຊີວິດເດ້ນະ ແຕ່ວ່າ
ເຮົາແຊງຂຶ້ນມາຈົນຊີວິດແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຂົານະ ເຂົາພໍມາຮອດອັນແຍກຊ້າຍມືເປັນບ້ານພັກ ເຂົາກໍຊິ ລາວກໍຫັກລ້ຽວເຂົ້າໄປເລີຍນະ. ພໍດີແບບຫົວລົດລາວນະໄປຊົນເອົາ ບໍ່ແມ່ນເອົາກົ້ນດອກ ທາງຂ້າງເນາະ ຊິຄ້າຍໆວ່າຂ້າງຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂ້າງໃກ້ໆກົ້ນນັ້ນແຫຼະ ມັນກໍບຸບ ມັນບຸ້ມເຂົ້າຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນ້ອງນ້ອຍ ກໍ ໜ້າຈະແບບເສຍຫຼັກ
ລົງ ໄປຕາ ເສຍ หลัก
ໄປ ໄກເຕີບພີ່ນ້ອງເນາະ ເສຍໄປໄກເຕີບ ພໍດີໄປລົງຂ້າງທາງ
ข้างทาง
ກໍ ຖືວ່າໂຊກດີໄດ້ມີຕົ້ນໄມ້ ຕົ້ນໄມ້ຫຍັງເລີຍ
ดีดี ต้นไม้ห้องบ่ให้รถมัน
ເອີ
ปีนหลายนะ
ສ່ຳຂານີ້ພີ່ນ້ອງ ສ່ຳຂານີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນ
แม่น
ຖືວ່າບໍ່ໃຫຍ່ແລ້ວກໍບໍ່ນ້ອຍ ພໍດີແບບເຮັດໃຫ້ເຮົາສາມາດແບບຊະລໍລົດໄດ້ຫັ້ນນະ ມັນກົນແລ້ວມັນຄ່ອຍລົງຫັ້ນນະ ຖ້າບໍ່ມີຕົ້ນນັ້ນກໍໜ້າຈະແບບຫຼາຍພີກເຕີບ
แม่นแล้วก็ดีแต่บ่มีอันนั้นผลกระทบกับอันคนอื่นหลายๆนะคนที่เที่ยวทางมันก็มีแต่เรากับคู่กรณีนะก็ถือว่ามัน
ແມ່ນ ແລ້ວກໍ ນ້ອງ ເບິ່ງເຈົ້າຂອງນຳວ່າເຈັບບໍ່ຫຼືບໍ່ໄດ້ເຈັບ ມັນກະທົບບໍ່ ມັນກະທົບແຕ່ວ່າບໍ່ທັນເຈັບກໍມີ ເພາະວ່າ
บ่มันบ่ได้กระทบนะเพราะว่า
ເຫດການບາງເທື່ອບາງຢ່າງເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ເຈັບ ບາງເທື່ອມື້ໃໝ່ມາ ມື້ສອງມື້ສາມມາແລ້ວມັນເຈັບກໍມີ ເຮົາ ຕ້ອງ ເບິ່ງຕົວເຮົາເອງນຳ
แม่นแหละเนาะ ตามอะ
ມັນບາງເທື່ອມັນຊ້ຳມັນພົກ ມັນກະແທກອີຫຍັງ ລົດລາງເຮົານີ້ນະ ບາງເທື່ອບໍ່ເຈັບມື້ນີ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມື້ໜ້າມື້ໃນໄປເຮົາເຈັບກໍມີ
สมคำอันนั้นหมอดูเพิ่นว่าอยู่ดอกว่าอย่าเฮ็ดนำรถเด้อ
ປີໃດປີນີ້ ຈັກອາຍຸຈັກປີປີນີ້
22
22 22 ຍັງ ຢູ່ 23ນີ້ກໍລະວັງ
บ่ทันได้ฮอด25 นะ แม่นบ่
23 25
23 25
ອ້າຍ25ນີ້ປູ້ ບາດໜັກເລີຍ ຢ່າງໜັກເລີຍ ອ້າຍກໍແບບ
เป็นจั่งใด
ຫຼາຍເລື່ອງແຮງ ຕອນ25ຕອນຫຍັງເອີ້ນນະ ຄົນໄທເອີ້ນນະ ເບັນຈະເພດອີຫຍັງນີ້ ມີແຕ່ແນວເຂົ້າມາ
แม่นนะ
ຈະວ່າເງິນຄຳພໍມີເຂົ້າມາໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວກໍມີແນວໂລດ ແບບມາເອົາເງິນໄປໂລດນະ ເຮັດໃຫ້ເຮົາເສຍຊັບຢູ່ຕະຫຼອດຫັ້ນນະ
แม่น
ເອີ ໂຕໃດຊິພໍໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ ໂຕໃດໄດ້ແລ້ວກໍຍັງເສຍຫັ້ນນະ ໂຕນີ້ສຳຄັນອີ່ຫຼີອັນນີ້ເນາະ ຄຳແສງກໍເຊື່ອຢູ່ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຢາກວິດຢາກວາງມາຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າໄຄຂຶ້ນນະ ຄຳແສງ ຊີວິດຄຳແສງ
สู้ต่อไปบัดนี้
ອ່ະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ດຽວເຮົາຊິພານ້ອງນ້ອຍໄປເຊັນອັນນີ້ຢູ່ບ່ອນຕຳຫຼວດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ບ່ອນເຮັດງານຂອງເພິ່ນເນາະ ໄປເຊັນແລ້ວກໍດຽວຈັກໜ່ອຍນ້ອງອັນຊິເຂົ້າມາ
เข้ามาครับ
ຮັບນ້ອງນ້ອຍອີກເທື່ອໜຶ່ງຢູ່ປາກເຊເນາະ ຕອນບ່າຍໆພຸ້ນແຫຼະ ຕອນນີ້ກໍພໍດີ 11 ໂມງກວ່າ ເກືອບ 12 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ก็มีแต่แยกย้ายอัน
ໄປ
ไปสอบไผ
ເຊັນ ແລ້ວຈັ່ງ ໄປ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳພັກຜ່ອນຢູ່ຫ້ອງຢູ່ປາກເຊພຸ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງອັນມາເອົາເນາະ
มัน มันค่าตำรวจก็
ຄ່
หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องประมาณ
າເສຍ ຕຳຫຼວດ ກໍໜ້າຈະ 2 ລ້ານກວ່າ ລ້ານກວ່າເນາະ ປະມານ ລ້ານກວ່າ
ล้านกว่ากับเสียค่านายบ้านก็รวมๆประมาณ2-3
ນາຍບ້ານ ຫຼາຍປານໃດ
ล้าน
ນາຍບ້ານເສຍແລ້ວບໍ່ ເສຍແລ້ວເນາະ
เสียละ200,000
200,000 ໂອ້ ເນາະ.
<laughs> ໄປພໍ້ກັນ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ອຳລາພາຈາກເດີ ຄອມເມັນ
ຂອບໃຈ CKhamseng ຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາສົ່ງນ້ອງ ແລ້ວກໍພໍໄດ້
ມື້ນີ້
ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນບໍ່ມີເພິ່ນກໍຈັກຊິເພິ່ງໃຜແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທໄປຫາອ້າຍສີກັບອ້າຍກອຍຄືນນີ້ ຕອນກໍ <coughs> ເມົາແດ່ຄືນນີ້ກໍ ແຕ່ກໍມາພາກັນແບບທຸລັກທຸເລ
ບູດເບຍເນາະມື້ຄືນນີ້ ເພາະວ່າມື້ຄືນນີ້ເປັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງປີ ຂອງສົງການນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ກໍພາກັນເຂົ້າບູດເບຍ ແລ້ວກໍໂທລະສັບພາກັນໃສ່ກະຖົງໄວ້ ຢ່າມັນປຽກ ເພາະເຂົາຫົດນ້ຳເລີຍ ສີດນ້ຳເລີຍ.
ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໂທຫາອ້າຍ ອ້າຍໃຊ້ໂທລະສັບຕະຫຼອດຢູ່.
ແມ່ນ.
ນ້ອງນ້ອຍບໍ່ໄດ້ໂທ ໂທຫາອາກ້ອຍ ອາກ້ອຍກໍໃສ່ ເອົາໄວ້ໃສ່ກະຖົງເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຫັນຫັ້ນນະ. ພໍອອກ ແຕ່ອອກມາຈາກບູດເບຍຈັ່ງມາເຫັນ ແລ້ວກໍພໍດີໄປຮັບເອົາອ້າຍດອນເນາະ ແລ້ວກໍນ້ອງນ້ອຍຍັງໃຫ້ປາກຄຳ ຍັງສອບສວນຢູ່ ແລ້ວກໍຈັ່ງໄດ້ມາອີກເທື່ອ.
ນອນກໍບໍ່ຫຼັບລົງ
ຄິດຫຼາຍ ນ້ອງນ້ອຍເປັນຄົນຄິດຫຼາຍຄືກັນໂລດກັບ CKhamseng ຄືກັນກັບອ້າຍເລີຍ. ອ້າຍຈະບໍ່ຄ່ອຍປາກ ຖ້າບໍ່ແມ່ນຄົນຮູ້ຈັກອີ່ຫຼີຈະບໍ່ຄ່ອຍປາກ ແລ້ວກະເປັນຄົນຄິດຫຼາຍ ຮູ້ເລີຍວ່າຜູ້ໃດທີ່ງຽບໆ ຜູ້ນັ້ນແຫຼະ ວ່າເຂົາແບບວ່າບໍ່ມີພິດມີໄພແນມເບິ່ງຄືຊິບໍ່ມີຫຍັງຫັ້ນນະ ແທ້ໆ ປ້າ ຢູ່ໃນນະ ຄິດຈົນແບບ
ຈັກຊິນອນຈັ່ງໃດ ຈັກຊິອັນນັ້ນ
ຈົນນອນບໍ່ໄດ້ ຄວາມຄິດນະພີ່ນ້ອງ.
ຊິວ່າຈັ່ງໃດ
ອີ່ຫຼີເນາະ ໂຕນີ້ອີ່ຫຼີ.
ຄັນມັນໄດ້ຈົບເລື່ອງນີ້ມັນກໍແຄ່ນີ້ນະ ເສຍເງິນກໍ
ກໍຢ່າ
ຖືວ່າພາດເຄາະນະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຫຍຸ້ງຍາກ ຜິດຍາດຕິພີ່ນ້ອງນັ້ນນີ້ ກໍຈະວ່າກໍຫຍຸ້ງນຳເຮົາ ຈົບມັນງ່າຍ ເສຍເງິນກໍເກັບຫາໃໝ່ ຕັ້ງໃຈໃໝ່ ເປັນປະສົບການ ມີສະຕິຂຶ້ນນະບັດ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ
ເຈີກັນ
ອຳລາພາຈາກ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ EP ໜ້າເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍແດ່ ສູ້ໆ ອະໄລ ບໍ່ມີຫຍັງດອກ ພາດເຄາະໄປກໍຈົບສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຕັ້ງໃຈໃໝ່ ສູ້ໃໝ່ບັດນີ້
ສູ້ໃໝ່.
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.